มันมาขอโต้ษแบบนี้ก็ขอโต้ษได้บ่ อยู่ในกรุงเทพ มันแม่นลูกอยู่ มันบ่แม่นด่านเด้นี่ จะมาขอโต้ษแบบนี้มันบ่คือ หากมาจากกรุงเทพนี่ จังซี่มันบ่คือเด้นี่ อีหลี เออ บ่คือเด้แบบนี้หั่น อยู่ในท่งไฮ่ท่งนานี่
มาจากไสวะ ให้มันหนี
บ่ได้เด้
รู้จัก
เออ
บักข้าหมูจ้ะ
อันนี้อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้นี่ เออ
แต่เขาบ่มาโซนนี้ จุนั่นน่ะ
เออ
เขาบ่มาโซนนี้
มันก็บ่รู้จัก ไอ้พ่อมันก็บ่รู้จักว่ามันติดยา จับมันแล้วก็พ่อมันก็พาไปบำบัดอยู่อุดรเนี่ยนะ มันก็ยังดี แต่ว่า
มันเซาแล้ว
มันสวมหมอพอดี สวมหมอนั้นมาพอดีเลย
บ่ดอก ข้อยก็แปลกอยู่
เอาหนีไป
มาตรวจเยี่ยวหม่องนี้มันก็บ่คือแล้ว มาตรวจหยัง มาลัดมาตรวจอยู่นี่ ข้อยก็ยังงง
ที่แล้วนั้น
มันบ่ถืกแล้วมาตรวจแบบนี้ มันบ่แม่นด่านเนาะ
เส้นทางเส้นนี้ คือบ่เคยตรวจ
มันบ่มีสิทธิ์พอ มันบ่มีสิทธิ์ อยู่กรุงเทพนั่นก็บ่มีดอกแบบนี้นั่น
เดี๋ยวลืมกุญแจรถไปบัดนี้ ก็เลยโทร
มีกูนี่มี
กรุงเทพเด้ อันมันเป็นด่านนะ ก็สิยอมให้ตรวจอยู่ดอก อันนี้ว่าซื่อสิมาตรวจกันนะ มันก็บ่ถืกอันนี้
ต้องเบิ่งจังหวัดไหน
เออ ก็นั่นล่ะ
เพราะว่าซอยเฮานี่มันมีผู้เล่นอยู่
มี
และพันลาน
มีก็ต้องเบิ่งนะ เฮามาจากกรุงเทพ เฮาบ่แม่นเฮาเป็นคนอยู่ในบ้าน
ฉันกูบ่ฮอด 73 ดอก
ซอยเฮาน่ะมันมีคนเล่นอยู่
มันก็แม่นอยู่ เอ้ย ตรวจแล้วก็แล้วนะ มันก็บ่คือ เข้าใจบ่
ลูกไปเอายิงแรงจะขวด
มันคือหม่องใดมาตรวจอยู่นี่นะ ข้อยก็บ่เข้าใจเด้นี่
แจ็ค
มันบ่เหี่ยวง่ายดอก คันบ่กินเบียร์ มันกินเบียร์ โอ้ย มันยังเหี่ยว
จักเบียร์จักเหล้า
เออ
ต้องกินเบียร์
กินคู่มื้อให้เนาะ ก็ตะมา
ถ้าไปกินอย่างอื่นเนี่ย สันกินยาพะลงยาพารา มันขึ้นเนี่ยบ่ยากอีเด้บาด เออ
เดี๋ยวลงไปเอาน้ำให้ก่อน
มันแหมว่าผมบ่โปร่งใสอีก
บ่มีปัญหาดอกซุผมนะ
จะเจอได้
บ่ได้ไปใส่ร้ายคนแบบนั้น
เอาน้ำให้ก่อนเดี๋ยว
ไม่บอก
ลูก
อาจารย์
เล่นคือกันอันนี้ค่ะ
อันนี้จึงพ่อแม่จะได้ฮู้ว่า มั่นใจว่าลูกเจ้าของบ่ได้ยุ่งเกี่ยวนะ
โอ้ย งง งงอีหลีเลย
จะเจอได้
มันเป็นกระโทษ มันโทษปรับซื่อๆ บ่มี
มันโทษปรับก็บ่เกี่ยวดอกครับ อันนี้นะบ่เกี่ยวเลย เพราะอยู่กรุงเทพก็บ่มีดอก สิมาลัดทางตรวจแบบนี้นะ เหี่ยวนะ
เจ้าเห็นบ้านโนนโมเดลนี่
ฮะ
บ้านโนนโมเดลนี่ เจ้าได้เห็นตอนนี้
โอ้ บ่เห็นกะสัง ผมบ่ได้อยู่วุ่นวายกับบ้านโนนเลย เขาแต่เรียนมานะ
มื้อนี้จับไปจักคนแล้ว
อันไหน
ปรับจักคนแล้วมื้อนี้
มื้อวานนี่นี่ 14
บ้านไหน
บ้านเชิงชุมเคิ่งหนึ่ง บ้านโบเคิ่งหนึ่ง
เสพติดนี่บ่
สารเสพติดเจ็ดราย
โอ้ย เมาแล้ว แม่แนวนะมาลัดตูดอยู่
เออ ครับ อันนี้แห้ง
ว่าอีหลีนะลูกพี่
แม่นๆ
ว่าอีหลีนะ เมาแล้ว เมาแล้วครับ
เขาบ่แม่นว่าเมา แบบปริมาณแอลกอฮอล์เกิน
เมาก็มันจะเป็นด่านก็ไคอยู่ เขาจะมาจับแบบนี้มันก็บ่แม่นอีก
อ๋อ อันนี้ก็หลาน
เดี๋ยวเขามานั้น เบิ่งรถสายตรวจเขามา เขามีเครื่องวัด
อ๋อ
ครับ
คือว่าเจ้านี่บ่ได้ไปตรวจแอลกอฮอล์บ่
อันใด
ตรวจเยี่ยว
ถ้าแอลกอฮอล์ต้องมีด่านหำ มันยังสิตรวจได้นั่น
ได้หมด บ่มีปัญหาดอก ว่าแต่ถ้าเจ้าขับรถนะ ถ้าเจ้าย่างอยู่ก็บ่เป็นหยัง เจ้าอยู่บ้านก็บ่เป็น
บ่ จะถามหน่อยหนึ่ง มันไผร้องมานี่
อ้าว บ่มีแล้ว
แม่นความอีโท
เออ
ไผร้องมาเดี๋ยวนี้
ไม่ไผร้อง
ตั้งรู้จักผู้ใหญ่บ่หรือผู้ช่วยหรือกำนัน
แล้วเขาว่ากิน มีคนกินเหล้าเสียงดังบ่
อ้าว กันมี มันจะกินเหล้าก็จะดึกพุ่น ขึ้นบ้าน
โอ้ย กินเหล้าเสียงดังกับเทศกาลหัวหน้าเอ้ย
มันเกินไปได้นี่แบบนี้ ข้อยยังว่า โอ้ คือได้
แล้วในกลางบ้านเขาก็กินคือกัน แต่เขาบ่ได้ขับรถคือละ
บ่ละ กินบ่กินมันก็บ่เป็นตาดอก มาเฮ็ดแบบนี้ มันก็บ่ถืกดอก อยู่กรุงเทพฯ ข้อยมาอยู่ตั้ง 10 ปี บ่เห็นมีดอกแบบนี้
มันบ่มีหยัง เรื่องมันขับ
เออ คันอยู่หนทางลาดยาง เออ เห็นขับอยู่ไปถนนทางโล่งนะ บ่ยากอันนั้นนั่น เจ้าอยากคุย เจ้าอยากอันนั้นก็เป็น
คือเดียวกันถนน
บ่ บ่ครับ บ่แม่นเลย อันนี้นะ บ่มีดอก กฎหมายบ่มีดอกว่าสิมาถนนแบบนี้สิมาขอโทษนี่มันบ่แม่นเด้
อันใด
มันบ่เกี่ยวเลยเด้นี่
จักรู้อยู่
มาเอาน้ำซอยน้ำบ้านน้ำหมู่
เออ มันบ่ถืกได้ มันบ่ถืกเด้นี่ เอาเบิ่งเอาโลดเด้อ ตำรวจทางพี้ก็ได้
ในซอยนะ ผมพ่นเอาทุกซอยอยู่แล้วแหละ ถ้าเห็นนะ แต่ขับรถนี่นะ เจ้าไปถามเลย ถามผู้ใหญ่โหน่งเลย ช่วงเทศกาลปีใหม่
มันบ่เกี่ยว เอาผู้ใหญ่โหน่งมาเลย เอาผู้ใหญ่โหน่งมา คันว่าผู้ใหญ่โหน่งเป็นอันนั้นนะ
ผู้ใหญ่โหน่งเฮ็ดบ่ดี
โอ้ย เบิ่งเอาเลยนี่ ตำรวจอันโบสว่างเด้อ มาเบิ่งเอาว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาโลดนี่
จักรู้เดี๋ยวนี้
ทุกคนในเฟซนี่ลงมาเบิ่งเอาว่า พี่
พ่อถนนใหญ่
ลงมาฮอดหนองหวายพี้เด้อ หลานข้อยมาอันนี้ซื่อๆก็ได้
มันบ่ถืกเด้อหัวหน้าเอ้ย
มาขอโทษนุ่งโทษเหนียวพร้อมนี่อยู่นี่นะ บ่ถืกเด้นี่
บ่ต้องเว้า
ขนาดเขาตึกปลาอยู่พุ่น
มันบ่เกี่ยวดอกอันนั้นนั่น
ยังลงไปจับได้เบิด
ถ้าคนบ่ทันนะมันก็เจ้าก็โทษได้อ้ายเอ้ย อีหลี คันผู้ใดฮู้บ่ทันนั่น เออ
จักฮู้จักอยู่นี่
บ่เกี่ยวเด้นี่ เขาว่าหั่น
มาได้นี่
คันมีด่านนี่ข้อยบ่ว่าหยังเลย คันสิขอโทษนะ เออ อันนี้ในกรุงเทพฯมันยังบ่มีดอกแบบนี้ เจ้าสิมาปึ๊บปั๊บแล้วมาขอโทษนี่บ่ถืก
คือกันนะ
บ่มี บ่มี
มันแม่น มันแม่น
โอ้ย 20 ปีก็ซ่างดอก ข้อยอยู่กรุงเทพฯก็ 10 ปีก็คือกันละ
อุ้มลาดพร้าวนี่ เฮาจับคาซอยนี่ก็จับเบิด
กูมันเกิดกว่ามึงชูคุณ ฉันบ่เป็นพ่อชูดอก
มันเถียงผมนี่อย่าไปเถียงเขา
อันนี้หัวหน้ามัน โอ้ย หัวหน้ามันมาลัดโต้จนนี้
เออ มันบ่ถืกทางไปไฮ่ไปนาเนาะ
อันแม่นบ่นั่น
เกินไปแล้วแบบนี้ บ่คือเด้แบบนี้นะ
โทรหายายโหน่งเลย
เออ โทรหาผู้ใหญ่โหน่งนะ
เออ โทร
นี่หา เฮ็ดสวนนี่ เอิ้นใส่แล้วก็ได้ยินแล้วนี่
โทรอะไรแม่เอ้ย มีอยู่บ่
โหน่งได้ประกาศบอกว่า
เออ
กินเหล้าแล้วขับรถในซอย โทรหาผู้ใหญ่โหน่ง
เจ้ามีเบอร์อยู่บ่น่ะ เบอร์ผู้ใหญ่โหน่ง โทรไปหามึงดู
นี่นะ เอิ้นใส่ก็ได้ยินแล้วนี่
โทรเลย
เจ้าก็เบิ่งเลยแม่ ตามเลยแม่ ลูกอันจะถืกโทษเหี่ยวนี่ ลองถามดู
อีพ่อลาวแฮงเมา
แนวใด เป็นแนวนี้
เออ เป็นแนวเลย
แนวนี้มันเป็นแนวใด มันจึงมาเป็น
สวัสดีครับผม
จ้า
เป็นแนวเลย เป็นแนวนี้น่ะ
เป็นแนวเลย
แล้วงงคักเด้แบบนี้
โอ้โห เขาก็ให้ตรวจเบิดนั่นล่ะ มื้อนี้เมาสุรา ขี่อยู่
เออ เห็นเมาสุรา ผมก็เมาสุราคือเดียว
เฮ้ย อีพ่อลาวขี่จักรยาน ลาวบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ ลาวขี่บ่เป็น
บ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ย เป็นตางงเด้แบบนี้ ตายแล้ว ไปซื้อของอยู่ในบ้านก็สิขับบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วครับ คันช่วงสงกรานต์นี่เพิ่นมาจับครับ
โอ้ย ครับผู้ใหญ่ ครับผู้ใหญ่ประกาศนะก็ไคอยู่
ผู้ใหญ่บ่ได้ประกาศ
เออ
ขับรถเวลาเมาในหมู่บ้าน บ่ได้แจ้งลูกบ้าน
พ่อแม่เขานี่
คนขี่อยู่พี่ คนขี่รถนั่น
มันอาจจะบ่เกินกฎหมายกำหนดก็ได้ครับ เพราะว่า
บ่ดอก อัน
50 มิลลิกรัม
บ่แม่นว่า
ผมก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่ว่าอันสิมาตรวจเยี่ยวนี่แหม อันผมเลยงงว่าสิมาตรวจหยัง เพราะว่ามันบ่ได้แม่นมีด่านตั้งนะ ผมก็ขึ้นมาจากกรุงเทพฯ มันก็บ่มีแบบนี้นะ
บ่ ผมจะถามหัวหน้า
เขาก็กดเบิ่งในกูเกิลนะก็ได้
ข้อยก็เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันผิดซึ่งหน้าหม่องใดล่ะบัดนี้
เบิ่งในกูเกิล
เออ ข้อยละงงบัดนี้
ตรวจเบิดทุกพื้นที่นั่นแหละครับ เพราะว่ามันล้มมันก็ฮับกระโบมันสิล้มมั่งเลย
ในส่วนนั้น
คันหูปันเลขออกมันก็กับพันนะ มันก็ถือเลขก็ถือเท่านั้นตัว
ผมบ่ได้ว่า
โอ้ย
นั่นก็คุณจันทวงศ์
บ่แม่นดอกอันนี้นะ
ผมนั่น
อุ้ย อย่าว่าแต่จันทวงศ์ คะแนนผิดนามสกุลอื่นก็จับคือกัน
จับไปเลย
อาสนะ
คาใจนะ
เอาสนะครับ เอาสนะครับ ถือว่า
เป็นตาแปลกเด้แบบนี้เนาะ โอ้ย อยู่ซื้อ ไปจะไปซื้อของในบ้านเนี่ยก็ถูกจับแล้ว คันเล่าเนี่ยอันขับรถมาตำรวจนี่ จะไปซื้อของจังได๋ล่ะ เฮือนก็อยู่ทุ่งนาพี้
ครับ
อันอยู่สายนี้มันไผมาอยู่ คือว่าหมานนี้กับตาแจ๊
โอ้ เป็นตาแปลกเนาะ
มาอยู่นี่
เออ แล้วมาตะนอง
เออ มาตะนองก็สิถืกโตดจับอีกแล้ว หาโตดแล้วแม่ แล้วเล่ามานี่ก็โตดเล่าแล้วนี่ อยู่หนองหวายนี่ เรียกโตดรถนั่น เออ
เขาบอกให้โตดเด้อ
เออ โตด
เออ
มันเป็นมาตรฐาน มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
โตดทุกซอยเอา
เอา คันผู้ใดขับรถไกลหนทางนี้ก็เอิ้นมาโตดมันเบิดนี่
เกินกว่า 50 นี่ผิดกฎหมายนะครับเด้อ
ครับ
เออ คำว่าเกิน 50 ว่าเป็นหยัง
โอ้ มันก็เกินไปคักได้แบบนี้
เขาต้องอย่างนี้
คันอยู่ทุ่งนานี่ตาย ไปกินข้าวซื้อกับข้าวกับน้ำ
เข้าใจไหม
มันก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าเฮือนอยู่แบบนี้จะไปซื้อของอยู่ในบ้านเสียจังได๋ซั่น
ผมจับหัวหน้าร้าน
โอ้ย คันมีด่านนะค่อยบ่เว้าดอก อันนี้พัด
เจ้าเมาเจ้ามีด่านเจ้าสิเข้าไปบ่
เอ้า มันก็แล้วแต่คนอันนั้นนั่น อันนี้บ่เกี่ยวได้นี่ อยู่แบบนี้น่ะ มันบ่เกี่ยวเลย มันบ่แม่นถนนทางหลวง
มันถนนส่วนบุคคลมันก็
โอ้ เออ มันก็นี่เด้ ส่วนบุคคล บ่ส่วนบุคคลก็ลงไปนี่นี่ เออ
บ่แม่นทางหลวงได้
มันบ่แม่นทางหลวงได้นี่ เส้นสัญญาได้นี่ อันที่ว่าทะลุลงมาให้หน้านี่
เบิ่ง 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 คันเกิน 50 ไปจับลาวเด้ แต่ว่าคันบ่เกิน 50 บ่เป็นหยัง
โอ้ย ไปจับ
เกินมาบัดนี้ เอาเลขให้เราเบิ่งกันนะ 0%
อันนี้เดี๋ยวมันลอยหมดเลย
0% ไป ไปละครับ เออ
โอ้ย ตาย ตายแบบนี้
กินก็ตัดมื้อเช้าพุ้นเด้อ มันตายเลย
0% เนาะ เห็นแล้วเนาะ 0% แล้วเราบ่ได้เมาเด้
จังแล้วว่ะ
ครับผม ครับท่าน
ตายแบบนี้ เสร็จ คันเป็นในบ้านแบบนี้นะ ตายที่ไม่ซื้อในหมู่บ้านอันนี้ ไปใส่ก็บ่ได้ดอก
ให้โทรหาผู้ใหญ่โหน่งนะ
เออ ท่องก็บอกก็โทรมาหาผู้ใหญ่โหน่งเลยแม่
เฮ้อ
โอ้ย
แจ้งอันประกาศแจ้งลูกบ้าน เออ เมาแล้วขับ ห้ามขับในหมู่บ้าน
เออ
มันบ่แม่นแน่
เขาแจ้ง
มันบ่ถืกก็ยัง โอ้ย
ตัวเลขคันบ่เกิน 50 มันบ่ผิดกฎหมาย
เท่าไหร่นี่
นั่น
กฎหมายครับ
เห็นบ่นั่น
อยู่ตรงนี้มัน อุ้ยเนาะ
กินเหล้า
เอา ตัดกินอันนี้ฮอด 200 พุ้น
จะบอกขี่มอเตอร์ไซค์กันยัง
มีหยังยากแล้ว ไปกินกันไม่ยัง ด่านก็บ่มีมาเป่า
ปรับเท่าไหร่นี่
ห้วย 500 ไปแล้ว คอยว้าวหั่น
ถ้าขับหนทางใหญ่นะ ไอ้ปีถือ
เออ ก็นั่นล่ะ ถ้าเป็นทางโล่งน่ะเป็นหมื่น
ในซอยนี่บ่รู้จักปรับเท่าไหร่
ก็มันบ่เป็น มันบ่มีสิทธิ์จะไปเฮ็ดแบบนี้นั่น บ่มีสิทธิ์ มันบ่ถูกต้อง มันบ่ถูกตามกฎหมายดอกแบบนี้นั่น
บ่ด้ามเลิกเขาบักจะลุงจะลิง บ่ต้องเว้า
อย่ามา เนี่ยค่อยขับ ค่อยยังให้เขาออกไปสั่งอยู่น่ะ บ่ใส่หมวกกันน็อก
แต่เฮาบ่รู้เขาแจ้งหรือบ่แจ้ง ที่ว่าจับคนในซอย เพราะว่าได้ยินมาแค่ว่าตรวจอยู่ในถนนใหญ่
เออ มันตรวจในถนนใหญ่นะจับ อันนี้บ่ได้
แต่ในหมู่บ้านนี่ยังบ่ได้
บ่มี บ่มี มันบ่มีกฎหมายดอก สิมาจับแบบนี้มันก็บ่ถูกแล้ว
เพราะว่าก็หาก
มันบ่แม่นด่านตรวจเนาะ
เออ ถ้าว่าตั้งด่าน
ตายแล้ว อยู่ในบ้านน่ะ ลองเบิ่งผู้ใดขี่มอเตอร์ไซค์ถูกจับเบิดเนี่ย เออ
เออ เมื่อกี้กะสีลาวแล้วกะสีกระโตดให้แล้วกะสูน
เออ ตายแล้วครับ ผู้ใดขับในบ้านน่ะก็ถูกจับเบิดแล้วหั่น เออ
เอาแบบนี้ไปนี่โดนแล้วนี่
เออ
พออีน่า
คือเจ้านี่ลองเบิ่งนี่
เต็มนี่
ข้าเจ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปในบ้านหั่น เจ้าสิมีเงินประกันบ่
มาเขาก็เข้าข้างตำรวจ
เออ บ่มีดอกแบบนี้นะ
เอาตัวผู้ใหญ่แม่นบอก
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ผู้ซอยก็ได้ หรือนายกก็ได้ นายกเทศบาลก็ได้ครับ เออ กำนันก็ได้ กำนันวุฒิเนี่ย เมื่อวานนี่ก็ประกันสามคนพุ่นนะ แล้วมื้อนี้
อะดี
ประกันได้
นั่น
กำนันนั่นน่ะ
โทรไปหาเอ้ยนก เดี๋ยวกูไปเอาโทรศัพท์ก่อน
โทรไปเลย
ครับ บ่ได้เสียเงินจักบาทครับ กำนันเราจะเซ็นให้ฟรีเลย
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
ไปหาเอ้ยนกก่อนเดี๋ยว
เออ
ตายแบบนี้เขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ในบ้านน่ะเสร็จ ค่อยโบกรถ
เวลาเอาของได้แบบ
เอาเสียบ่เสียยังได้ ได้ไปโรงพักไปเฮ็ดหยังนะ เออ ตายแบบนี้เสร็จ
ถ้าเป็นทางอยู่ในบ้าน เขาเรียกว่าเป็นบ้านส่วนตัวนะ แต่ถ้าทางเป็นลักษณะว่าทางสาธารณสถาน ไม่ว่าจะเป็นหินเป็นดิน คันดินอันนี้มีโฉนดบ่ล่ะ
ตายแล้ว จับ โอ้ย คันเหล้าขับรถนี่ในหมู่บ้านนี่ถืกจับเบิดแล้วในบ้านนั่นน่ะ
เออ นั่นแหละ คันให้แล้วก็